หิวแล้วนี่ เขาไปหากินข้าวบ่เพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องดาวรุ่งเรืองครับผม
ไม่ครับผม
คนที่ติดตามคันแข้ว ปู่ขอนแก่น แนวทางของปู่ ตัวเลขหวย <laughs> ของปู่ขอนแก่นครับผม ผู้ใดที่ติดตามแนวทางของปู่ขอนแก่น มื้อกี้นี่ครับ ผมอัศวินครับผม ฝากไปติดตามช่องอัศวินนี่ด้วยครับผม เป็นแอดมินของช่องดาวรุ่งเรืองครับผม เมื่อกี้นี่ขึ้นไปไลฟ์อยู่ในบ้านฟ้า ไปไลฟ์อยู่ในนั่นนะ เขาบอก มีแต่คนบอกว่า คือบ่เว้า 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 เว้าโลด เว้าโลด จัดให้ครับผม ผู้ใดอยากสิรู้จักกับ 48 45 อะไรนะ 40 แล้วก็ อะไรนะ 490 อะไรนะ
049
940 ครับผม 940 41 เอ้ย ไม่ใช่ 40 48 45 ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้เป็นวันพุธที่พฤษภาคม วันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 ครับผม อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากปู่ขอนแก่นครับผม ที่เรามาติดตามทายปู่ขอนแก่นครับผม มื้อนี้เฮาสิไปกินข้าวกันละเด้อ แต่ว่ามาลงคลิป มาลงคลิปไลฟ์เก็บเวลาครับผมให้ ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามที่ผู้รับชมที่เข้ามาสามคนเด้อครับผม สามคนสามท่านในตอนนี้ครับผม ปู่ขอนแก่น ปู่ขอนแก่นให้แนวทางหวยไทยว่าอะไรวันที่ 1 มิถุนายน 68 นี่ 9339 ครับผม แล้วก็แนวทางลาววันพุธนี้วันนี้ครับผม 40 45 48 ครับผม 40 45 48 ครับผม แล้วก็ โอเค เดี๋ยวจะไปกินข้าวเด้อครับบัดนี้ เอาครับ เอา จดเอาครับ จดเอา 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 ลูกสิไปแล้วครับผม ลงในคลิป มันจะตัดลงไปในคลิปแล้วจดเอาครับ จดเอา จดเอาครับ ฟ้าวจดเอา ฟ้าวเข้ามาจดเอาครับผม 40 45 41 แล้วก็ 940 ครับผม แนวทางของวันพุธนี่ครับผมแนวทางลาววันพุธนี่ครับหวยลาววันพุธนี้ปู่ขอนแก่นครับผมอัปเดตล่าสุดครับผม41 45 40 40 45 48แล้วก็นี่มี3หางครับ2ตัวแล้วก็เลข3ตัวครับ940ครับผมของปู่ขอนแก่นอัปเดตแล้วครับเด้อผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ามาเบิงเอ้ยรถปู่ตัวนี้ผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ามาเบิงบ่ทันได้ติดตามบ่ทันได้อีหยังในช่องดาวรุ่งเรืองเข้ามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดได้เลยครับผมได้มายังไงบอกไปอย่างนั้นครับผม4 40 45 48แล้วก็940ครับผมหวยลาววันนี้ครับลาววันนี้วันพุธนี้วันนี้วันพุธครับผมลาวออกครับผมสิไปกินข้าวแล้วเด้อครับสิลงแล้วครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม